สวัสดีจ้า วันนี้ตามติดชีวิตคนอาศัยคอนโดนะคะ มาดูกันว่าเราอยู่กันยังไง บอกตามตรงเลยว่า ไม่เคยมาซื้อเครื่องดื่มจากตู้นี้นะคะ แต่ว่าตู้เซเว่นเนี่ยเป็น Life Saver ในยุคแรกๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะ ตู้นี้มาถูกติดตั้งเมื่อช่วงประมาณโควิดปีที่แล้วได้นะ ถ้าจำไม่ผิด แล้ววันนี้ตั้งใจจะลงมาซื้อของกินค่ะ แต่ว่านึกสนุกยังไงก็ไม่รู้ ก็เลยอยากลองให้เพื่อนๆได้เห็นบ้าง เริ่มด้วยการจิ้มหน้าจอนะคะ สินค้าก็จะขึ้นมาตามภาพพร้อมราคาค่ะ เราก็จิ้มไป จากนั้นเราก็บอกว่าเราจะเลือกจ่ายเงินสดค่ะ รวบรวมเหรียญจากในบ้านมาหยอดเข้าไปในช่องหยอดเหรียญนะคะ ตามนี้เลยค่ะ จ่ายเงินปั๊บรับของแบบนี้เลยค่ะ รอสัญญาณไฟเขียวแล้วก็เปิดฝามาเลยนะคะ หยิบของเลยค่ะ ได้มาแล้วขนมเปี๊ยะจิ๋ว ตอนที่เครื่องดันสินค้าถ่ายไม่ทันนะคะ เพราะว่าตาลายค่ะ <laughs> ถัดมาก็จะเป็นตู้เครื่องดื่มแล้วนะคะ เลือกเมนูด้านข้างได้เลยค่ะ ส่วนเราเลือกอันนี้ค่ะ ปิ้ง อ้าว เริ่มมาจิ้มกันอีกค่ะ แล้วก็เลือกเมนูชากาแฟนะคะ ก็จะพบกับเมนูที่เราเลือกนะคะ พร้อมราคาค่ะ เลือกระดับความหวานได้ด้วย ถ้าจะเพิ่มช็อตเอสเปรสโซ่ก็เพิ่มได้ค่ะ แล้วก็จิ้มไปที่รับหลอดและฝาหรือเปล่า ถ้าจะสั่งอะไรเพิ่มก็จิ้มไปที่ใส่ตะกร้าสั่งเพิ่มนะคะ แต่สำหรับเราสั่งเลยค่ะ เลือกช่องทางการจ่ายเงินค่ะ เงินสดค่ะเงินสด จากนั้นก็เตรียมเงินใส่เข้าไปในช่องธนบัตรค่ะ แต่ถ้ามีเหรียญก็หยอดเหรียญได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะทอนให้เราค่ะ ช่องรับเงินทอนอยู่ด้านล่างนะคะ ระหว่างนี้เครื่องก็จะทำงานค่ะ พร้อมหลอดและฝา แต่ว่ารอจนกว่าฝาเปิดจะเปิดนะคะ แล้วเราก็เอามือเข้าไปรับค่ะ เครื่องจะถามว่าจะเก็บเครดิตไว้ไหม หรือว่าจะรับเงินทอนตอนนี้เลย แน่นอนค่ะว่าเรารับเงินทอนค่ะ ถ้าอยากสะสมคะแนนก็ใส่เบอร์มือถือไว้นะคะ ถ้าไม่ก็ข้ามค่ะ เครื่องใช้เวลาชงไม่นานนะคะ แถมยังมีบอกเวลาด้วยค่ะว่าอีกกี่วินาทีจะเสร็จแล้ว โอ้ มาแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมหยิบ หลอด ฝา หรือเงินทอนนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
หน้าตาเครื่องดื่มที่เราสั่งก็จะประมาณนี้นะคะ มีความเข้มข้นของกาแฟแล้วก็มีกลิ่นหอมของชาค่ะ ส่วนเงินทอนที่ได้มาก็จะเป็นเหรียญนะคะ ค่ะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ ถึงแม้เราจะไม่ได้ตั้งตัวในการถ่ายคลิปครั้งนี้ แต่ก็อยากจะสนุกอะค่ะ หวังว่าเราจะได้พบกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ